สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพามาบำรุงค่ะ จะมาบำรุงออมมณีค่ะ ออมมณีเป็นพืชมงคล ออมมณีแคระของบุ๋มเองค่ะ เพิ่งจะซื้อมาปีกายนี่ อันนี้อาการนี่ใบสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าบุ๋มใส่ปุ๋ยบำรุงสูตรใดเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์ของบุ๋มนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าก่อนที่บุ๋มจะมามื้อนี้บุ๋มก็เลยได้โอกาสที่จะมาแชร์ประสบการณ์จากที่บุ๋มเคย อ่า บำรุงแล้วก็แก้อาการน้องไปเนาะ อาการขอบใบไหม้ค่ะ ขอบใบไหม้ เพราะว่าอากาศร้อน หน้าร้อนซัม ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาน่ะค่ะ ใบด้านล่างเขานี่จะไหม้ เออ นี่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 จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่านี่ค่ะ ปลายใบจะเป็นแบบนี้ อากาศร้อนหรือว่าเขาอาจจะขาดธาตุ ธาตุอาหารบางอย่างเนาะ อาจจะเป็นพวกธาตุโพแทสเซียม หรือว่าขาดธาตุพวกไนโตรเจนก็ได้ค่ะ ขาดธาตุอาหาร มื้อนี้บุ๋มก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ เพราะว่า สองสามอาทิตย์ที่แล้วนะ บุ๋มได้ให้ปุ๋ยเนาะ บุ๋มก็ไปหาข้อมูลค่ะ ไปให้ปุ๋ยว่าน้องเป็นหยัง แก้อาการแบบใด บุ๋มก็เลยอยากลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าบุ๋มได้ตัดใบ ตัดใบที่ไหม้ออกแล้ว ตัดใบไหม้ แล้วก็ได้เพิ่มดินให้ใหม่ค่ะ เพิ่มดินให้น้องใหม่ ตัดใบที่ไหม้ออกนี่ ดินก็จะเป็นดินร่วน ดินร่วน ดินทรายอะค่ะ ดินร่วน ดินร่วน เอ่อ เขาเอิ้นดินอิหยังล่ะ ดิน ดินร่วนปนทรายบ่ค่ะ ดินที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี อากาศระบายน้ำได้ดีนะคะ ถ่ายเทอากาศรากพืชของเรามันจะบ่ได้พวก อ่า แข็ง เอ้ย ดินจะบ่ได้แข็งเนาะ ดินจะบ่ได้แข็ง รากพืชก็สิสามารถชอนไชหาอาหารได้ง่ายขึ้น แล้ววันนี้เขาก็ได้แตกพุ่ม แตกใบขึ้นมาใหม่ค่ะ เบิ่งแหน่ พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะมาให้ปุ๋ยน้ำค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรปุ๋ยน้ำของบุ๋ม เนี่ยค่ะ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนนะคะ ก็คือปุ๋ยพวกที่มีธาตุ เอ็น พี เค นี่แหละค่ะ เป็นปุ๋ย ปุ๋ยมูลม้า ปุ๋ยสกัดมูลม้า หรือว่าไผจะใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเคมี อันนี้ก็เป็นแตกต่างกันออกไปเนาะ เพราะว่าของสวนบุ๋มมันเป็นสวนปลอดสาร สวนอินทรีย์ค่ะ มีแบบใดบุ๋มก็ใส่แบบนั้น บุ๋มก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นี้เหมือน เหมือนกันกับต้นนี่ นี่พลูด่างของบุ๋มเนี่ยค่ะ นี่เบิ่งเขาแตกใบขึ้นมาใหม่สวยๆ แตกใบแตกยอดแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ค่ะนี่หมอสวยดี นี่คือกิ่งกิ่งเก่า กิ่งเก่าที่เป็นใบหยิกๆใบหยิกๆงอๆแล้วก็จะมักมักเป็นโรคเป็นด่างๆนะคะ ผมก็ได้ตัดได้หยังออก แล้วผมก็ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยทางใบ มื้อนี้ผมก็จะมาให้ปุ๋ยทางใบค่ะ ให้ปุ๋ยทางใบ ให้ปุ๋ยทางราก ให้ปุ๋ยทางดินพร้อม ดินของเราก็จะได้ฟูๆ รากพืชก็สิได้หาอาหารได้ง่าย การบำรุงพืชผักของบุ๋มก็จะเป็นสูตรสีคล้ายๆกันกับสูตรพริกเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าพืชทุกชนิดเราก็ต้องบำรุงที่บ่แตกต่างกันค่ะ แค่เราเลือกใช้ปุ๋ยให้ถูกว่าเราต้องเอาปุ๋ยสูตรนี้ ว่าปุ๋ยสูตร อ่า สูตรนี้ต้องการบำรุงส่วนใดเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ม้า อุ๊ย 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 ขออภัยหลายๆเด้อ เป็นหยังเนาะ ลมปลิวมา <laughs> ลมปลิวกระป๋องน้ำชา <laughs> ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เนี่ยบุ๋มก็จะเลือกใส่เป็นกระบอกฉีดค่ะ ผสมน้ำเข้าไปเล็กน้อย น้ำสกัดขี้ม้านี่ไผจะขยันให้ก็ให้ ให้ยามใดก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าต้องผสมน้ำก่อน ปุ๋ยธรรมชาติ ถึงบ่ ถึงสิบ่สู้ อ่า ธาตุอาหารถึงสิบ่สู้ปุ๋ยเคมี แต่เราก็ขยันให้ ขยันใส่ให้เขา ดูแลบำรุงให้เขาค่ะ อาทิตย์ละสองเทื่อ อาทิตย์ละครั้ง อา อาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ว่ากันไปแล้วแต่ผู้ใดมีเวลาเนาะ มันก็จะฉีดแบบนี้ค่ะ ฉีดใต้ใบ ฉีดในดิน ใส่นี่ ให้เขาไปเป็นพวก เนี่ย ไปเป็นอาหาร ให้พวก จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินนะคะ พี่น้องคะ บุ๋มเว้าอยู่ผู้เดียว ลืมกด โอ้ พี่น้องลืมกด เว้าอยู่ผู้เดียวจนว่าจบคลิป จนว่าอันไปจักแม่นฮอดไสละเด้อบาดนี้เด้อ ฮอดไสละเนาะบาดนี้ <laughs> ฮอดตอน ฮอดตอนที่ฉีด ฉีดด้านล่างค่ะ ฉีดด้านล่าง ฉีดใต้ใบ ถ้ามีมือนี่ก็เปิดเปิดฉีดให้เขาจั่งซี้ ทุกเช้ามันก็จะไปนั่งอยู่หน้าบ้านค่ะ ตื่นเช้าเช้ามาแสงแดดอ่อนอ่อนก็จะไปนั่งให้ปุ๋ย นั่งเบิ่งนั่งแยงเขาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ บุ๋มก็ได้ไป อ่า เปลี่ยนกระถางให้ต้นกุหลาบหินกำลังโซ เดี๋ยวจะเบิ่งว่าดอกเขาจะออกมาให้บ่ปีนี้นะ กุหลาบหินกำลังโซค่ะ สวยสวยเด้ ผู้ใดสนใจก็ไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เด้อค่ะ นั่นก็เป็นพืชมงคลคือกันค่ะ อันนี้ นี่บุ๋มค่อนข้างที่จะมักนะ แล้วก็น้องน่ารัก เบิ่งน้องได้แตกใบมาใหม่ แล้วก็จะมี อ่า ด่างๆลายๆแบบนี้ สวยดี นี่แหละค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ผู้ใดบำรุงแบบนี้คือบุ๋มเนาะ บ่ต้องไปเสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีราคาแพงๆเด้อค่ะพี่น้อง ปุ๋ยขี้งัวขี้เป็ดขี้ไก่เอามาใส่ให้เพิ่นโลด เพิ่นมักคือกันค่ะ ปุ๋ยที่มี อ่า ธาตุ เอ็น พี เค นี่ บำรุงใบ ช่วยเร่งในการแตกใบใหม่ แตกกิ่ง แตกก้าน แตกหน่อ บำรุงราก บำรุงดิน ไปกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ เบิ่ง อันนี้ก็คือกันเด้นี่ อันนี้ก็ให้ปุ๋ยไปคือกันค่ะ ให้ปุ๋ยเรื่อยๆค่ะ นี่ นางงาม นางงามจักรวาล นางงามน้ำแข็งค่ะ ราชินีน้ำแข็ง สโนว์ควีนค่ะ ราชินีหิมะเนาะ ผมก็เอิ้นแต่ราชินีน้ำแข็ง สโนว์ควีน สวยดี แตกกิ่งมาใหม่เดี๋ยวจะได้มาขยายออกนู่นน่ะ แตกกิ่งแตกรากมา เอาน้องมาไว้แดดก่อน ช่วงนี้อากาศหนาวๆ ไปกันเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ